เยียบ
คุ้มกันอยู่
เยียบ มึงมาเมืองกูเด้อ
มัดก้อนกันยังบอกอยู่นี่
สัวสัว เอาก็ได้มาเขาเอาลงแน่ที่
เอาลงตัว
เออตัวนี้มัดก้อน
เดี๋ยวลุกอยู่ตรงมันจะลากไปสมบูรณ์
นี่ละเฮ็ดเป็นผงคันนี้เป็น
โอ้ ถ้ามีประเทศว่ามึงแตกสวด
ว้าย
ได้เบิดทุกปลาครับนี่ คันมีปลาหยังก็ได้เบิด
ค่อยลากไปเจ้ายกเจ้ายกขึ้นลุกขึ้นลุกแพ้เด้อ
ครับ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 
ปลามอยู่ฟังอยู่ดิ
ครับผม
เอาไป
มาจับอันนี้ให้เจ้าบ้านเนี่ยสิลง
ใส่ผ้าแยงเขียว
สามเหลี่ยมเลย
มาจับอันเสียกให้เจ้าบ้านเนี่ยสิลง
ครับครับเดี๋ยวสิจับซอยครับ
เออ ไล่ อันนั้นเขา
ลากตีนเขาหาฟังนะ
ลาก
ลูกเขาจะยกขึ้นยกขึ้นเด้อจ้าง
ยกขึ้นไว้
อันยกไว้ล่ะครับ
เดี๋ยวค่อยลากตีนไป เขาบ่หลับ เขาว่าเขาก็ทีเดียวก็จบเลยล่ะ
ก็จังหวะนั่นละใจ
เบิ่งครับมันสิมีบ่ครับ
แต่ว่าปลาหน่อยหลายปลาซิวหลาย
เอากระจก
สิได้บ่ครับ
เอา
โอ้ยปลาซิวหลาย
เดี๋ยวมาเด้อ
สาน้อยๆนี่ละสิได้บ่ครับยกเบิ่ง
ขึ้นรถมา
ครับครับครับปลาซิวหลาย
มันเสียบของเครื่องพังไปเลย
ก็จังว่าคอยอันนี้ก็ยัง
เอาค่อยๆเด้อกัน
พี่ปลาซิวมันมาทางข่อยพี่
ว่าอยู่ ยกขึ้นมัดไว้แล้วทั้งคุณ
มันมาทางข่อยพี่
ยกขึ้นไว้เลย
ฮะ มันมาทางข่อยพี่
ยกขึ้นไว้เลย
ลากเลยลากเลย ลากเลยครับลากเลย
ลากโยนนั่นต้นนั่นก็มัดแล้ว อันนี้ก็มัดแล้วค่อยต้อมไปเรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะพ่อเอาไว้ข้างนี้ก่อนนะครับ
ค่อยต้อมไปเรื่อยเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ค่อยต้อมไปเรื่อย
มีปลาใหญ่บ่ครับ
จะไปเลยจะไปเลย
สิได้แต่ปลาซิวกับกุ้งบ่
จะไปจะไปจะไปจับเอง จะไปเออ
โอ้ได้ปลาซิวกับกุ้งครับบ่มีปลาใหญ่จักตัว
บ่ เอาซ้ำนี้ละมันมีปลา
มันไม่มี
บ่มีปลาคอ
มันไม่มี
พ่อพญานาคมันก็ไม่มีป่าอยู่ดี
บ่มีบ่มี
โอ้ปลาเสียม
มันมีมันปลาหน่อยมันมีปลาใหญ่มันหลายอยู่
บ่มีบ่มี
บ่มี
บ่มี
มันมี
ไป
เอามา
ถ้า
พอเลย
ขึ้นมาขึ้นมาเก็บ
มีปลา ซิวปลาเนี่ยมันจะแตกส่วนเลยนะ
แม่น
ถ้ามีปลาซิวปลาเนี่ยมันจะแตก
ปลาบ่มีติ
แม่น
ส่วนกันเลย
เอาละเอาละซ้ำนี่เก็บซ้ำนี่ละเอาละเอาละเก็บ
มันไม่มีปลาซิว
อ่ะบอม
ซ้ำนี่ละเอา
มาเก็บเลยบัด
ปลาบ่มีครับ
นี่ละมันไม่มีแล้ว
บ่มีหลายอยู่
ปลาบ่มีปลาบ่มีพิสูจน์แล้ว
ปลาบ่มีแต่ว่าก็ได้
ปลามันน้อยโพด
ว่ามันไม่มีปลา
ได้ปลาซิวครับ ปลาขาว
ถ้ามีปลาซิวขนาดนี้มันต้องโอ้โห
เต็มมันเต็มอายะแล้ว
โอ้ยมีปลาซิวมันแตกสุด
โอ้ปลานี่ไหมมาที่ไหนวะ
ๆกีเอาไปกี โอ้ไปกระแยง
แย่งกันกล้าจับอยู่
โอ้ยว่าสิก้อยไปกี่เดือน
มันไม่มีปลา
โอ้ยเพิ่นเอาไปก้อยแล้วปลาซุ่มปลาก้อยมีแล้วเพิ่นเอาไปก้อย
นี่ก็ว่าสิสอนก้อยนั่นล่ะ
เอาไปส่วนหนึ่งแล้ว
โอ้ คือมีปลากระแยงหน่อยวะ
น่าแม่นมันไม่มีปลาดอก
น้ำมัน นี่สุเดียนี่พันก้อยปลานี่นะนี่สอนทุกปีนี่ปลานี่
มันไม่มีปลา
มีปลาบ่หลายน้ำมา
แม่นแม่นบ่
นี่เนาะ
มีอีหลี
พอเพื่อ